ควนเห็นเล จะมองเห็นอ่าวสิเกา หาดคลองเตาะ หาดคลองสนนะครับ จุดนี้ครับ เขาจะยอดนะครับเขาจะยอดที่บ้านผมเลยนะครับ FC ตอนนี้มุ่งหน้าไปสิเกาเดินทางกลับบ้านนะครับ มาจากเมืองตรังนะครับ มาจากเมืองตรังก็เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ คอยชมกันนะครับ เดี๋ยวจะไปล่าหอยยักษ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เพราะว่าหลายวันเลยครับ ที่ไม่ได้ลงทะเล คิดถึงทะเลแล้วครับ FC เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตาม แต่อย่าลืมนะครับ FC อย่าลืมก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ก็อำนาจ Channel ทาง Facebook ก็อำนาจปูเงินเพจนาจ Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวบ่ายโมง บ่าย2 โมง เดี๋ยวเดินทางไปหาหอยแคลงยักษ์ โอเค เดี๋ยวไปคอยติดตามชมกันนะครับ ไป
Ai cũng phải ưn này chửi đây. Đọc chửi nhau đọc. Rồi. Sao nghiệp quên. Ê. Ê, bữa.
Chú chú đang chú. Chú.
Ê, ê. Ê.
Ô, nang ta lại, ô rồi.
Ê, ê. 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 Biết leo.
Bóng ta kia đâu?
Phải là bóng ơi. Nhà ơi lại bóng ơi.
Ây da. Ây da, ây da.
นู่นจันตัวนานู่นนู่นได้นู่นนู่นโอ้นั่นหรอโอ้มาเลยครับ FC นี่ ตัวมันก็คุ้มนะครับ โอ้โห นี่ หอยแครงยักษ์นะครับ มาไปอ่ะ
มากูไม่บอกกันว่าเขาจะ
ขี่รถลงมานี่ไม่จะต้องเดิน
มาบอกก็หันยังเยอะ จะไปเลยไปไหนล่ะ
สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้ หลังจากที่หลายวันนะครับไม่ได้ลงทะเล ก็วันนี้ลงทะเลอีกแล้วนะครับ ไปหาหอย หา หอยแครงเลือดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยติดตามชมครับตอนนี้อยู่ในทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปที่หมายนะครับไปที่หมายอยู่ที่หาดกลองเตาะนะครับมาหาหอยแครงเลือดนะครับหอยแคลงยักษ์ จำหมายไม่ได้นะครับ FC วันก่อนที่มาลงมาหานะครับไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะครับ FC เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมกันครับว่า หมายไหนที่วันก่อนที่ได้หอยนะครับโอเคโอ้ยมาเจอหอยนี้ก่อน หอยแครงหอยแครง นี่โอ้โห นี่ครับ FC นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอ นี่ หอยแครงนี่ของเลยนะ ครับตอนนี้ทีมงานมาจากกันตังนะครับ มาตักปูหินกันอยู่โอ้โหมากันหลายคนนะครับที่มาจากกันตังคุณครูนะครับ มาจากกันตังมา บ้านญาติอยู่ที่นี่บ้าน แฟนอยู่ที่นี่ แล้วก็ลงมาทำคลิปด้วยนะครับทำคลิปด้วย แล้วก็ปลามาตักปูหินนะครับ โอ้ได้กันพอประมาณเลยครับ FC เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ชมกันต่อว่าวันนี้จะได้ หอยยักษ์หอยใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมโอเค
โอ้ได้เต็มเลยบุตรมันดู นี่ปูเล็กไฟไปยังไหม
มันนะ
โอ้
ดูเล็กไว้
โอ้ได้เป็นเกกลุ่มตุ้งเลยค่ะ ตั้นมาตั้นมาตั้น ไอ้ว่าแกได้แต่ไรกัน
ได้อีกหนึ่ง้
โอ ใจได้เลยบุตรตัวเต้าเป้ของตน
ตัวตา
ได้เบอร์แล้วได้เบอร์แล้วอ๋อตัดก็
เมีย
โอ้เดี๋ยวเมียเลยเมียเฮ้ยได้แต่ไรอ๋อจู โอ้ว่าเกียรติได้แต่ลุยดูโอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อีกวันแล้ว
โอ้ชาวบ้านเขามาจากกันตังคุณครูมาจากกันตังครับมาตักปูหินได้เยอะแยะมากมายนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว ผมไปหาหมายกันต่อนะครับไปหาหมายหอยแคลงยักษ์กันต่อว่า วันนี้จะได้สักกี่ตัวเพราะว่าหา หมายที่วันก่อนยังหาไม่เจอนะครับ FC ไป จุดนี้ครับ FC นี่ครับที่ได้วันก่อนนะครับ นี่จุดนี้ครับ แต่ไม่รู้จะมีไหมวันนี้นะครับโอ้โหกว่าจะหาเจอครับ ต้องขับรถมาแต่ไกลนะครับท่านผู้ชมขับรถมาแต่ไกลรถจอดอยู่ ลานนู้นนะครับโอ้จุดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุยกันดู ว่าจะมี หอยยักษ์บ้างไหมนะครับ โอ้โห วิ่งกันเหนื่อยเลยนะครับ โอเค เสียงดังก๊อกก๊อก คว้าขึ้นมาเลยนะครับ ชม ก่อวันนี้ โอ้โหกว่าจะเจอหมายครับขับรถวนไปวนมานะครับ เพราะว่ากว่าจะมาเจอหมายหอยนะครับ โอ้ต้องวิ่งกันว่อนนะครับเนี่ยครับ เจอแล้วนะครับแต่ ความมืดความมัวครับก็วันนี้ นะครับก็ได้ 10-20 ตัวเดี๋ยว มาลงขุดกันต่อนะครับ ขุดกันต่อเผื่อจะได้หอยแคลงยักษ์บ้างนะครับโอเคไป นี่ครับ FC นี่หอย